เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาซอยจีนไว้ก่อนนะเจ้า หอมขนาดเลยเจ้าตอนที่ซอยนี่ค่ะอยากเข้าขนาดเลยเจ้า แล้วเราจะมาตำน้ำจิ้มกันนะเจ้า เริ่มจากการจี่พริกแอ่นพริกให้มันหอมๆก่อนนะเจ้า แล้วก็มาซอยข่ากับหอมแดงนะเจ้า เราจะตำข่าหอมแดง หอมขาวแล้วก็พริกนะเจ้า ตำตำตำต้วยกันอย่างอี้เลยเจ้า พอมันแล้วแล้วเราก็จะปรุงรสโดยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะเจ้า แล้วก็บะขามเปียกเจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้มข่าหอม ผ่อสูตรได้ที่ในคอมเมนต์นะเจ้าว่าจะใส่สูตรน้ำจิ้มแล้วก็สูตรมักจิ้นไว้ สามารถไปผ่อกันได้เจ้า ขอบคุณที่เข้ามาผ่อคลิปของปอยนะเจ้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันต้อยนะเจ้า สวัสดีเจ้า